สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าเตือนใจที่ค่อนข้างน่าขนลุกเลยนะครับ มาจากวัดป่าแห่งหนึ่งในไทยเรานี้เอง คือฟังจบแล้วอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเลยนะ ว่าความอยากรู้อยากเห็นของเราเนี่ยมันมีขอบเขตแค่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องของหลวงพี่รูปหนึ่งครับ ที่ท่านต้องไปเจอกับบาตรโบราณที่มันลึกลับมาก แล้วก็มาพร้อมกับกฎต้องห้ามด้วย ซึ่งถ้าเผลอไปทำผิดกฎเขาเนี่ย บอกเลยว่าผลที่ตามมามันอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เอาละครับ เข้าสู่เรื่องราวกันเลย บาตรโบราณลึกลับ เรื่องมันเริ่มที่วัดป่าแห่งหนึ่งครับ ที่ค่อนข้างจะห่างไกลผู้คนหน่อย ตัวละครหลักของเราคือหลวงพี่พศ ท่านเป็นพระหนุ่มที่แบบตั้งใจปฏิบัติธรรมมากครับ ทีนี้ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในวินัยมากๆ เนี่ย หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เลยไว้ใจ แล้วก็มอบหมายภารกิจที่สำคัญมากๆ ให้ นั่นก็คือให้ดูแลบาตรโบราณใบหนึ่งครับ บาตรใบนี้เป็นของอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนๆ ที่ท่านมรณภาพไปนานแล้ว คือการดูแลบาตรใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูแลเฉยๆ นะครับ มันมาพร้อมกับคำเตือนที่แบบหนักแน่นมากๆ เลย แล้วก็มีกฎเหล็ก 5 ข้อที่บอกเลยว่าห้ามละเมิดเด็ดขาด มาถึงส่วนที่ 2 ครับ กฎต้องห้าม 5 ข้อ จุดที่น่าสนใจมากๆ ของเรื่องนี้ก็คือกฎแต่ละข้อมันค่อนข้างจะว่าแปลกก็แปลกนะ คือมันเฉพาะเจาะจงมากๆ เลย กฎ 5 ข้อมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ข้อแรกเลย ห้ามนำบาตรไปใส่ของคาวเด็ดขาด ข้อ 2 ห้ามวางบาตรไว้กับพื้นโดยตรง ต้องมีอะไรรองเสมอ ข้อ 3 ห้ามให้คนอื่นที่ไม่ใช่พระมาแตะต้องสัมผัส ข้อ 4 ห้ามทำความสะอาดบาตรในวันพระ และข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือห้ามเปิดฝาบาตรตอนกลางคืนเด็ดขาด ซึ่งหลวงพี่พศท่านก็รับปากนะครับ ไม่ได้สงสัยอะไรเลย คิดว่าแค่ทำตามกฎไป ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนที่ 3 ครับ เสียงกระซิบยามวิกาล ช่วงเดือนแรกที่หลวงพี่พศดูแลบาตรเนี่ย ทุกอย่างก็ดูสงบเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ แต่พอเวลาผ่านไป อะไรๆ มันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ อย่างที่เห็นในไทม์ไลน์นี้เลยนะ เดือนแรกเนี่ยทุกอย่างยังสงบดี หลวงพี่พศก็ทำตามกฎเป๊ะๆ แต่พอเข้าสัปดาห์ที่ 5 ท่านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ แว่วๆ มาจากรอบๆ กุฏิตอนกลางคืน พอมาสัปดาห์ที่ 6 เสียงนั้นมันเริ่มชัดขึ้นครับ กลายเป็นเหมือนเสียงกระซิบเลย ทำให้ท่านเริ่มเสียสมาธิในการภาวนา คือตอนแรกๆ ท่านก็พยายามจะไม่คิดอะไรมากนะ แบบอาจจะหูแว่วได้เอง แต่เสียงกระซิบมันกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ทุกคืน ทุกคืน จนรบกวนการทำสมาธิของท่านแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลย จนกระทั่งคืนหนึ่งครับ เป็นคืนเดือนมืดที่มันเงียบมากๆ เลยนะ ในขณะที่หลวงพี่พศพยายามจะทำสมาธิให้ได้ ในที่สุด ท่านก็หาเจอจนได้ครับ ว่าต้นตอของเสียงที่น่ารำคาญนั่นน่ะ มันมาจากไหน และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เพราะเสียงนั้นมันไม่ได้มาจากข้างนอกกุฏิไม่ใช่เสียงลมหรือเสียงสัตว์ แต่มันดังออกมาจากข้างใน ข้างในบาตรโบราณใบนั้นนั่นเอง มาถึงส่วนที่ 4 เงาดำจากในบาตรตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ศรัทธาของหลวงพี่พจน์กำลังจะถูกทดสอบอย่างหนัก โดยความอยากรู้อยากเห็นของตัวท่านเอง คือในใจท่านก็เริ่มคิดไปต่างๆ นานาแล้วล่ะครับ พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะ ว่า เอะหรือว่าจะมีสัตว์เล็กๆ อะไรตกลงไปติดอยู่ข้างในหรือเปล่า ถ้าเราเปิดดูก็อาจจะได้ช่วยชีวิตมันนะ เป็นการทำบุญด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกัน กฎข้อที่ 5 มันก็ดังอยู่ในหัวเลยว่า ห้ามเปิดบาตรตอนกลางคืน และสุดท้าย ความอยากรู้บวกกับเจตนาที่ดีที่ท่านคิดขึ้นมา มันก็ชนะครับ หลวงพี่พจน์ตัดสินใจ ละเมิดกฎข้อที่ 5 ซึ่งเป็นกฎข้อที่สำคัญที่สุด วินาทีที่ท่านเปิดฝาบาตรออก สิ่งที่เห็นข้างในมันไม่ใช่สัตว์อะไรเลยครับ แต่มันเป็นความมืด ความมืดที่มันมืดสนิทจนมองไม่เห็นก้นบาตรเลย แล้วก็มีเสียงกรีดร้องที่มันโหยหวนบาตรแก้วหูออกมา แล้วจากความมืดนั้นเอง ก็มีเงาสีดำๆรูปร่างคล้ายคนค่อยๆโผล่ออกมา แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ แต่เสียงนี้มันไม่ได้ดังแบบปกติทั่วไปนะ มันเหมือนดังเข้ามาในหัวของท่านโดยตรงเลย ถามว่า เปิดบาตรของข้าทำไม วินาทีนั้นหลวงพี่พจน์คือช็อกครับ ตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกเลยด้วยความกลัว แต่ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติมาดี พอตั้งสติได้ปุ๊บ ท่านไม่ได้วิ่งหนีนะครับ ท่านกลับพนมมือ แล้วก็กล่าวขอขมาเลย บอกว่ากระผมทำไปโดยไม่ได้ไตร่ตรอง ขออโหสิกรรมด้วย แล้วท่านก็อธิบายเจตนาของท่านไปนะว่า ที่ทำไปเนี่ยเพราะอยากจะช่วยเหลือ ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่เลย พอเงานั้นได้ยินคำขอขมาที่ออกมาจากใจจริง ร่างนั้นก็เหมือนกับสั่นสะท้านเลยครับ แล้วก็กรีดร้องออกมาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะค่อยๆ จาง หายไปในอากาศ และนี่ก็นำมาสู่ส่วนสุดท้ายครับ บทเรียนอมตะ พอเช้าวันต่อมาไม่ต้องบอกก็รู้เลยครับ หลวงพี่พาตรีไปหาเจ้าอาวาสแล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง เจ้าอาวาสพอได้ฟังก็ไม่ได้ตกใจนะครับ แต่ท่านได้เปิดเผยความจริงให้ฟังว่า ในบาตรใบนั้นน่ะ มีดวงวิญญาณที่แรงมากสถิตอยู่ เขาถูกผนึกไว้ด้วยมิติบางอย่าง แล้วหลวงพ่อก็บอกว่า การที่หลวงพี่พจน์ไม่ได้วิ่งหนี แต่เลือกที่จะขอขมาด้วยใจจริงเนี่ย ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องที่สุดแล้วตามหลักธรรมะ เพราะมันช่วยให้ดวงวิญญาณดวงนั้นสงบลงได้ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น เรื่องของหลวงพี่พัดกับบาตรโบราณ ก็กลายเป็นตำนานของวัดไปเลยครับ เป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากๆ ที่ถูกเล่าต่อๆกันมาให้พระรุ่นหลังๆ ได้ฟังกัน ซึ่งบทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือ วินัยเนี่ยเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเรา 2 คือ ความอยากรู้อยากเห็นต้องมาพร้อมกับปัญญา 3 คือ เจตนาเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าจะทำผิดกฎไปแล้วก็ตาม และสุดท้ายบางครั้งขอบเขตหรือกฎเกณฑ์บางอย่างเนี่ยมันก็มีเหตุผลลึกซึ้งของมันที่เราอาจไม่เข้าใจ สุดท้ายนี้มันก็มีคำถามทิ้งท้ายให้เรากลับมาคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบเดียวกันเนี่ย เราจะเปิดบาตรใบนั้นหรือเปล่า แล้ววินัยที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะความอยากรู้อยากเห็นได้ไหม